สวัสดีค่ะ นิวก้อยเกี่ยวกับก้อยนะคะ ก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ ก้อยจะไปเที่ยวหาดใหญ่ไปปกติก็ธรรมดาไปเนาะเราจะมานั่งรถไฟกันเป็นรถไฟที่นั่งนานที่สุดในชีวิตของก้อยเลยเพราะว่าเราจะนั่งกันทั้งหมด 16 ชั่วโมงไปคนเดียวก็เหงาแย่ใช่ไหมคะก้อยเลยมีผู้ร่วมชะตากรรมอีก2คน <laughs> เจ๊จอยพี่สาวก้อยและพี่หวินตากล้องมือฉมังในทริปนี้ไปขึ้นรถไฟไหมคะ
เคยแต่สายสั้นๆ
จบไม่คุย เคยขึ้นรถไฟยัง
เคยครับ
นานสุดกี่ชั่วโมง
12 ชั่วโมงครับ
ไปไหน
กลับบ้านครับ ชั้น 3 คือชั้นประหยัดสุดครับ จอดทุกสถานีครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกันดีกว่าไปเลยเราเผื่อเวลามากันเยอะนะคะตอนนี้ก็เลยมาเดินถ่ายรูปเล่นมีรถไฟจอดอยู่แล้วก็สามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้แต่ก็คอยฟังประกาศจากทางสถานีด้วยนะไปถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะพูดไปพูดมาเริ่มงง
Down, yeah. I've been feeling so
ในความคิดคือเท่มากเลยนะตอนเนี้ย
Tell me why?
ใช่ก็เทอยู่
Can you tell me why I'm down? Yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder?
ตอนนี้เราก็แวะมาส่งพี่หวินที่ตู้ปกติทั่วไปเขาเรียกว่าอะไรอะตู้สหะเหรอตู้รวมเราก็แวะมาส่งพี่หวินที่ตู้รวมนะคะส่วนเราสองคนจะทิ้งพี่หวินแล้วก็ไปอยู่ที่ตู้เลดี้
นะ
เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ
โอเคครับ
ขอให้มีรูมเมทที่ดีไปเจอเดี๋ยว ไป
เฮ้ย
เราไปตู้ของเราดีกว่า ไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะขนาดไหน นี่ก็คือตั๋วรถไฟของเรานะคะก็อยู่ที่รถอะไรนะ
รถขบวนที่31
รถไฟด่วนพิเศษชั้น 2 ก้อยกับเจ๊จอยจองมาเป็นตู้ผู้หญิง lady car นะคะ ก้อยจะนอนชั้นล่างส่วนเจ๊จอยนอนชั้นบน
ชั้นล่างอ่ะมีหน้าต่างชั้นล่างจะแพงกว่าชั้นบน100 บาท
เดี๋ยวก้อยจะพาไปชมบรรยากาศภายในรถไฟนะคะ ว่าตรงไหนมีอะไรเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยมาตามก้อยไปดูได้เลย ตอนนี้เราก็รอเวลารถออกนะคะ เราจะออกตอนบ่าย 2:45 มาดูกันว่ารถไฟไทยจะตรงต่อเวลาไหม อีก 20 นาทีรถจะออก ลืมเล่าเราอะอยากหาทำเทรนนั่งรถไฟเที่ยวมาใช่ปะ
ใช
ก็เลยพ่ยายามหาที่ลงเชียงใหม่อะไปบ่อยแล้วหาดใหญ่ยังไม่เคยไป ก็เลยเกิดมาเป็นทริปนี้นั่งรถไฟไปเที่ยวหาดใหญ่กัน เจ๊จอยเป็นคนจอง ก้อยไม่รู้เรื่อง
จองตั๋วรถไฟนะคะก็จริงๆเขาก็จะมีเว็บไซต์แหละให้เราเข้าไปจองระบบมันยัง error เนาะเหมือนกับเขาบอกว่าเขาปล่อยโควต้ามาเฉพาะเพราะฉะนั้นเวลาบางทีเรากดเข้าไปจองจะถึงจ่ายเงินมันก็หลุดวิธีการจองที่ง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือโทรมาที่สายด่วนของเขา1690เขาก็จะถามเราว่าเราเดินทางวันไหนเส้นทางไหนเราอยากได้ตู้แบบไหนกดชื่อนามสกุลพร้อมกับบัตรประชาชนแจ้งให้เขาเขาจะให้เป็นเลขรหัสจองตั๋วเรามาแล้ววันรุ่งขึ้นเราจะต้องไปรับตั๋วนะคะตามรหัสบัตรประชาชนต้องเป็นตัวจริงไปตามสถานีรถไฟย่อยแล้วเราก็จะได้ตั๋วหน้าตามาแบบนี้เลย กินอะไรอ่ะ
ขนม
ขนมอะไรอ่ะ
มามี่มอนสเตอร์
อืม
เหมือนมาม่าอะไรประมาณนั้นอะรสบาร์บีคิวอร่อยมาก
โอ้
มีหลายอย่างเลย เคยกินเปล่า
ยังเลย
อร่อยมากเลยนะ
มันเป็นยังไงอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เป็นมันฝรั่ง เองเหมือนตัวนี้เลยอะรสมันม่วงก็มีนะ มันม่วงก็ต้องสีม่วง ใช้มือด้วยนะลูก อันนี้หวาน ของเราหมดเลย ชอบแบบแครกเกอร์ก็มีนะ
เฮ้ยอันนี้รส sour cream เว้ย
เอาเปล่า
ไม่เอากูอ้วน
อันนี้ไม่อ้วน อันนี้ใช้การอบแทนการทอด
ไม่อ้วนอะไร
กินได้ไม่อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยสนสน เอ้ยอย่างงงดิงั้นเอาอันนี้งั้นเอาอันนี้
อันนี้ไม่แบ่งจ้ะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ของโปรด ชีสริง นี่อร่อยมาก เราจะมาทำชุดคอมโบ ชุดคอมโบมามี่มอนสเตอร์ เย้ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีราชบุรีนะคะ ผู้โดยสารลงไปซื้อของกินได้ เหมือนกันใช่ไหมคะ
สำหรับขบวนรถธรรมดา
เราก็จะกินมื้อเย็นกันเป็นบะหมี่ราชบุรีค่ะ กล่องละ10 บาท ไม่รู้ว่ากล่องละ10 บาทจะมีของเยอะขนาดไหน เรามาดูกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จ พนักงานก็จะเริ่มมาปรับเป็นเบาะนอนให้เราได้พักผ่อนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ นี่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าสู่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถเที่ยวนี้ ขอท่านผู้โดยสารทุกท่านมีความสุขกับการเดินทาง และบริการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีหาดใหญ่ ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงที่สถานีชุมทางหาดใหญ่แล้ว ดีเลย์ไป 2 ชั่วโมงค่ะ ถึงหาดใหญ่ปุ๊บฝนตกปั๊บ ยังโชคดีที่ว่าเรารับรถเสร็จเรียบร้อย ยังไงบ้างคะประสบการณ์การนั่งรถไฟนอนครั้งแรก
ชอบนะโอ้แบบสบายดีอ่ะ
บอกข้อดี1ข้อค่ะ
ปลอดภัยครับ แล้วก็เย็นสบาย
ได้เล่นเน็ตไปด้วยค่ะเครื่องบินเล่นไม่ได้
ใช่ลืมบอกว่าปลอดภัยมากมีตำรวจคอยเดินตรวจไปตรวจมาปลอดภัยหายห่วงเลยแล้วก็ระหว่างตู้เนี่ยหลัง4 ทุ่มเขาจะล็อกแล้วนะต้องใช้ห้องน้ำบริเวณโซนตัวเองเดี๋ยวเราเข้าที่พักเปลี่ยนเสื้อผ้าจะพาไปเที่ยวหาดใหญ่กันต่อนะคะจบกันสำหรับรีวิวรถไฟ 18 ชั่วโมงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเกี่ยวกับก้อยด้วยนะคะบาย ข้า ขอสาปให้เจ้า เป็นหมูอ้วนตลอดไป
โอ้ขอ